สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งแนวทางการแต่งนะสำหรับคนที่ขับ Accord ตัว 1.5 Turbo ตัว G10 อยู่เนาะนี่เลย นี่ช่วงนี้กระแส G11 ก็ถือว่าไม่ได้มาแรงนะเพื่อนเนาะผมว่า G10 มันก็ยังสวยอยู่นะเพื่อนเดี๋ยววันนี้พาไปดูเนาะเผื่อใครที่ ขับ G10 อยู่ยังไม่ได้ขยับเป็น G11 วันนี้พามาดูแนวทางการแต่งนะเพื่อนคันนี้ก็ใช้งบประมาณในการแต่งทั้งคันนะประมาณ 500,000 บวกลบนะเพื่อนเนาะก็จัดเต็มหมดเลยไม่ว่าจะเป็นล้อเบรกยางโช้คคาร์บอนรอบคันแล้วก็ทำห้องเครื่องด้วยคันนี้ก็จูน E20 มานะสเต็ปประมาณ230 แรงม้านะเพื่อนก็หล่อๆสวยๆแรงๆเลยเพื่อนอ่ะให้ดูดีไซน์นี่ หล่อนะนี่ ไฟท้ายก้างปลาเวอร์ชัน1เนาะนี่ ผมว่ากำลังดีอะแต่งประมาณเนี้ยเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะเผื่อใครที่กำลังแบบเริ่มจะแต่ง G10 อยู่อ่ะผมถ่ายคลิปคันนี้ให้ดูนะเป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งเนาะแล้วก็คันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วคันนี้ก็เป็นตัว G10 นั้นเพื่อนเนาะคันนี้ผมชอบมากเลยเพราะว่าคันนี้มันไม่เหมือนคนอื่นเพื่อนเพราะว่าคันนี้รอบคันเลยนะเขาจะเป็นชุดแต่งของ u f e r ทั้งคันเลยเพื่อนย้ำว่า u f e r นะก็คือเป็นชุดแต่งแท้เลยก็คือจากประเทศจีนเลยนะแล้วผมให้ดูไฟท้าย อันนี้จะเป็นไฟท้ายแบบ ทรง Accord เดิมๆนะเพื่อนแต่ว่าเขาจะเป็นโคม LED เนาะตรงเนี้ยถ้าเกิดเปิดไฟอ่ะมันจะเป็นเหมือนเดิมแต่ว่ามันจะเป็นเส้น LED เพื่อนผมบอกเลยคันนี้โคตรหล่อเลยคันนี้เป็น u f e r ทั้งคันเลยนะสวยมาก คันนี้ถ้าเกิดใครที่อยากดูคลิปคอมเมนต์กันมาหน่อยเดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะส่วนคันนี้ก็จะเป็นรถพี่พลเนาะเนี่ย คันนี้ก็เป็นต้นแบบนั้นเพื่อนลูกค้ามาที่ร้านก็จะดูคันนี้แล้วก็จะแต่งตามนั้นเพื่อนแล้วก็มีอีกหนึ่งคันเนี่ยคันนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้วจะเป็น Tesla Model 3นะเพื่อนก็จะเป็นตัว Performance นะคันนี้ก็แต่งเต็มแล้วเพื่อนเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้ลงแล้วอ่ะคันนี้เบรกเอ็นเลสหน้าหลังก็ 600,000 แล้วเพื่อนคันนี้ของแต่งโดยรวมประมาณล้านกว่าแล้วอ่ะไม่รู้ว่าพี่พลแกจะทำอะไรเพิ่มนะได้ข่าวว่าจะทำพวกฝาหลังคาร์บอนนั้นเพื่อนนะใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเดี๋ยวเราไปรับชม Accord G10 คันนี้กันแล้วผมไปครับทุกคนไปชม Accord G10 ตัว 1.5 Turbo แล้วผมไปหาทางพี่พลเลยพี่พลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้รบกวนมาชม Accord 1.5 Turbo หน่อยนะพี่
ได้ครับ
ครับผมต้องบอกเพื่อนก่อนว่าคันนี้เป็นคันแรกที่มาทำกับพี่พลเลยปะ
เป็นรถที่ออกป้ายแดง
ครับพี่
เมื่อ2 ปีที่แล้ว
ฮะ
ครับผมออกมาแล้วก็ให้ทำเลย
ก็คือทำที่นี่ทั้งคันเลยถูกไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการแต่งกันแล้วกันนะครับทุกคนว่าอย่าง Accord ตัว 1.5 Turbo คันนี้ G10 เจ้าของมาทำอะไรบ้างนะเพื่อนเพื่อนๆก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งได้นะสำหรับใครที่ยังขับ Accord ตัว 1.5 Turbo อยู่นะเพื่อนตัว G10 นะเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ด้านหน้าอย่างด้านหน้าคันนี้มีอะไรบ้างพี่พล
ครับด้านหน้าก็หลักๆเลยก็จะเป็นกระจังหน้าโมดูโลครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นโมดูโลแท้ครับคู่กันกับตัวเฮดแดงแท้
ครับ
ครับ
ไฟหน้ามีทำเพิ่มถูกไหมพี่
ไฟหน้าจะเป็น wrap ครับเป็น wrap
ครับผม
PUI Protect ครับเป็นสีชา
อ๋อโอเค
ก็ทำให้มันดุขึ้นเข้มขึ้น
ครับผม นี่นะทุกคนอันนี้คือด้านหน้านะจะมีไฟหน้าก็คือ wrap ฟิล์มนะคือจะรมดำเนาะแล้วก็กระจังหน้าโมดูโลแล้วก็เพชรแดงหน้าท้ายนะครับตัดหมอกอันนี้คือใส่เพิ่มถูกไหมพี่พล
ใช่ครับไฟตัดหมอกใส่เพิ่มครับของเดิมตัวรถมาจะไม่มีครับอันนี้
ครับผม ก็คือคันนี้เป็นตัวแรกถูกไหมพี่ตัว 1.5 ก็คือยังไม่มีตัดหมอกแต่ว่านี้ก็มาใส่เพิ่มก็คือเป็นตัดหมอกแท้เนาะพี่เนาะ
ตัวแรกใช่ ใช่ครับ แท้ครับใช่
เป็นตัดหมอกแท้แล้วก็มีลิ้นหน้าถูกไหมพี่
ลีน่าเป็นNK ครับ
ครับผมอันนี้จะเป็นลิ้นหน้าคาร์บอนของ NK นะครับทุกคนโอเคชุดด้านหน้าประมาณนี้นั่นเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดนึง อย่างด้านข้างคันนี้ก็มีเปลี่ยนล้อถูกไหมพี่พล
เปลี่ยนล้อใช่ครับล้อก็จะเป็นRed Force ครับตัวนี้จะเป็นล้อชิ้นเดียว
ครับผม ครับผม
เป็นล้อขนาด20นิ้วครับ
ปกติเขามีให้เลือก1ชิ้นกับ2ชิ้นถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ทุกคนเรามาดูล้อ Red Force เป็นขนาดขอบ20นิ้วนะ สีก็จะเป็นเหมือนสีออกเทาๆกาไฟนะครับทุกคนยางก็จะเป็นโตโยนะโอเคอันนี้สเปคยังไงบ้างอะพี่
ครับผม ล้อจะเป็นหน้ากว้าง9นิ้วครับแล้วก็หลังเป็น10นิ้วครับ
ครับผม อ๋อก็คือเราสามารถ custom ได้เลยนะเพื่อนว่าจะเอากว้าง off เท่าไหร่ก็ได้ก็คือสามารถเลือก config ได้เลยเดี๋ยวเรามาดูเบรกนิดนึงคันนี้มีเปลี่ยนเบรกเพิ่มถูกไหมพี่
ใช่ครับ
เป็นตัว
ตัวนี้
Cadillac นะ พี่เนาะ
Brembo Cadillac ใช่ครับ
Brembo Cadillac สีก็จะเป็นสีเทานะเพื่อนก็ให้เข้ากับสีแม็กนั้นเพื่อน นี่นะเดี๋ยวผมไปดูทรงนิดนึงนะเพื่อนนี่ คันนี้ก็มีใส่โช้คมาด้วยถูกไหมพี่
ใช่ครับโช้คก็จะเป็น ISR ครับ
โช้ค ISR โอเคก็เป็นโช้คยอดนิยมสำหรับ Accord ถูกไหมพี่
ใช่เป็นตัวจบและแล้วก็สุดและของ Accord แล้วครับ
ครับผมทุกคนเรามาดูทรง คันนี้120นะแล้วก็ช่วงล่างเป็น ISR นะ Fitment Load ก็จะประมาณนี้เลย ขับไปไหนก็ไม่น่าติดนะพี่เนาะทรงนี้
ไม่ติดครับใช่
ไม่ติดทรงกำลังดีนะทุกคนลองดูเป็นแบบแนวทางได้นะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านข้างเพิ่มอย่างด้านข้างก็มีกระจกมองข้างคาร์บอนถูกไหมพี่
ใช่ครับ
นี่นะครับทุกคน
ตัวนี้เป็น cover นะครับทับได้เลย
อ๋อก็คือไม่ต้องแกะของเดิมถูกไหมพี่
ใช่
อ๋อก็คือเขา cover ก็คือปิดทับของเดิมเลยนะเพื่อนเราไม่ต้องไปแกะ
ใช่ครับ
ตรงเดิมออกเลยนะแล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้างนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
สเกิร์ตด้านข้างที่เป็นคาร์บอนนะ นี่โอเค แล้วก็พวกคิ้วตรงนี้อันนี้คือเราเปลี่ยนเพิ่มถูกไหมพี่พล
เป็นครอบทับเลยเป็นโครเมียม
อ๋อครับผมเพราะว่าเดิมรถเขาจะเป็นโครเมียมเงินถูกไหมพี่
ลมดำ ใช่อันนี้ใช้ครอบทับก็ลงไปได้เลย
อ๋อคือ cover ก็คือปิดทับไปเลยถ้าเกิดใครไม่ชอบแบบเป็นสีโครเมียมเงินเงินนั้นเพื่อน
ใช่ครับ ใช่แล้วมันเนียนมากครับ
อ๋อโอเคโอเคใครสนใจนะมาทำได้นะทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูล้อท้ายเนี่ยล้อท้ายก็ยังมีเบรกหลังที่เป็น Cadillac ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะอย่างชุดเบรกราคาแรงไหมพี่พล
เบรกก็อยู่ที่185,000ครับหน้าหลัง
ก็คือรวมเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยโอเค
รวมแล้วใช่เบรกมือไฟฟ้าจะใช้ของเทสลาครับ
อ๋อนี่ก็คือตัวนี้นี่
ใช่ครับ
ก็คือใช้ของเทสลานะเพื่อน
ใช่
สำหรับใครสนใจนะ185นะหน้าท้ายโอเคเดี๋ยวเรามาดูชุดหลัง อย่างชุดหลัง Accord คันนี้มีอะไรบ้างอะพี่พล
ก็หลักๆเลยจะเป็นไฟท้ายครับเป็นไฟท้ายก้างปลาครับเวอร์ชัน1โคมแดง
ครับผม เวอร์ชัน1เลย
ใช่ตัวนี้ก็ยอดนิยมสุดแล้วไม่ว่าจะแต่งซิ่งรถเดิมทุกอย่างลงตัวไปได้หมด
ครับผม
ครับผม
ก็คือไม่ต้องดัดแปลงตัดต่อสายไฟเลยถูกไหมพี่
ไม่ต้องครับเสียบปลั๊กได้เลย
เสียบปลั๊กได้เลย
ใช่ครับแล้วก็คู่กันกับตัวไฟทับทิมเวอร์ชัน1เหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็จะเป็นพวกเฮดแดงแล้วก็สปอยเลอร์หลังของ NK
ครับผม
ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นทรง V3 จะเข้ามุมเลย
อ๋อสามารถเลือกได้อีกว่าจะเอาทรงไหน
ใช่ครับมันมีหลายทรงใช่ครับแต่ถ้ายอดนิยมก็จะเป็นตัวนี้
ครับผม ก็คือทรง V3 ถูกไหมพี่
ใช่ครับแล้วก็ในส่วนของตัว diff หลังก็จะเป็นของ NK เป็นของ azc
ครับผมทุกคนเรามาดูนั่นท้ายมีไฟท้ายนะ ก้างปลาเวอร์ชัน1นะแล้วก็จะมีตัวตุดเป็ด NK เวอร์ชัน3นั้นเพื่อนโอ้โหสำหรับใครชอบทรงนี้ก็มาสั่งกันได้นะแล้วก็จะมีตรงนี้นะพี่เนาะก็คือเป็นไฟจริงเลยถูกป่ะพี่ไฟจริงเลยเพราะปกติเขาจะเป็นแค่ทับทิมเนาะ
ใช่ครับ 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 ใช่
โอเคแล้วก็มี diff หลังที่เป็นของ
ดิฟหลัง
SSC ก็คือเป็น
SSC
คาร์บอนเลยคาร์บอนหมดเลย
ใช่ครับคู่กับท่อของ Akrapovic ครับ
ครับผมอันนี้ทำท่อมาด้วย
ทำท่อด้วยครับ
เพราะว่าคันนี้เราจูนมาถูกไหมพี่
ใช่ ใช่ครับ
ครับผมโอเคด้านหลังก็จะประมาณนี้นะเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูชุดภายใน อย่างบนหลังคาก็จะมีคลิปฉลามถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ก็จะเป็นคาร์บอนอีกหนึ่งจุดนะนี่ตรงนี้ นี่นะคาร์บอนก็คือครอบทับไปได้เลยแล้วอย่างภายในคันนี้เขาทำอะไรบ้างอะพี่
ภายในก็จะเป็นพวงมาลัยเลยครับแรกๆเลยเปลี่ยนพวงมาลัยก่อนเป็นคาร์บอนครับมือจับเป็นหนัง
ครับ ครับผม
ครับผมตัดด้วยด้ายแดงแล้วก็โลโก้แดง
อันนี้เราเลือกได้ถูกไหมพี่พวงมาลัย
เลือกได้ครับใช่เลือกได้หมดเลย
ก็คือจะเอาหนังก็ได้เป็น Alcantara ก็ได้ถูกไหมพี่
ได้ใช่ครับทรงก็สามารถเลือกได้ custom ได้
ครับอ๋อ
ตัวขีดบนพวงมาลัยพวกนี้เลือกได้หมดจะเอาสีอะไรเอา1ขีด2ขีด3ขีด
เลือกได้หมดเลย
เลือกได้หมดครับ
โอเคโอเค
มัน custom ได้หมดเลย
ใครสนใจนะเพื่อนครับผมแล้วก็จะเป็นชุดภายในก็คือเป็น ambient light ถูกไหมพี่
ใช่ครับมี ambient light
ครับผม
มี paddle shift ที่เป็นคาร์บอนแดง
ครับ
คนนี้เป็น pure carbon หมดเลยครับหัวเกียร์คันเกียร์สั้นถุงเกียร์
ครับผม
Alcantara ด้ายแดง
อ๋ออันนี้คือเปลี่ยนใหม่หมดนะนี่ตรงนี้คันเกียร์สั้นหัวเกียร์คาร์บอนแล้วก็จะมีถุง
ใช่
Alcantara นะเปลี่ยนเพิ่มหมดเลย
นะครับแล้วก็พวกลายไม้พวกนี้
ครับ
ก็จะ wrap กันรอยตัวนี้เป็นTPU ครับ
อ๋อที่มันเงาขึ้นอย่างเงี้ยถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ของเดิมมาเป็นลายไม้ ลายไม้ด้าน
อ๋ออันนี้ก็จะ wrap ฟิล์มไปอ๋อมันก็จะเงาขึ้นโอเคแล้วก็พวกสวิตช์ตรงนี้ก็จะเป็น
ครับเรา wrap มาก็จะออกเงา ใช่ ช่วยกันรอย
คาร์บอนเพิ่มนะเพื่อนคันนี้ต้องบอกเพื่อนก่อนว่าชุด ambient light เนี้ยทำมาน่าจะ2 ปีกว่าถูกไหมพี่
ใช่อันนี้เป็นเวอร์ชัน1ครับ Ambient Light
ก็ยังไม่ได้มีปัญหาแบบไฟดงไฟดับอะไรอย่างงี้ถูกไหมพี่
ไม่มีปัญหาครับใช่
สำหรับใครสนใจนะขับ Accord อยู่ราคาแพงไหมพี่ถ้าทำ ambient light
ถ้าเวอร์ชัน1มัน 7,900 ครับเวอร์ชัน2อยู่ที่ 9,900
อ๋อไฟก็จะเยอะขึ้นมาหน่อยถูกไหมพี่อ๋อ
เยอะขึ้นใช่แล้วก็เส้นไฟจะเล็กกว่าสว่างกว่า ถ้าณปัจจุบันลูกค้าจะติดแต่เวอร์ชัน2กันแล้ว
ครับพี่ อ๋อก็คือมันจะมีใต้เท้าอะไรพวกนี้ถูกไหมพี่โอเคโอเค
ครับผม ใช่ใช่ครับเวอร์ชัน1เราไม่ได้แนะนำให้ลูกค้าติดแล้ว
โอเคอ่ะใครสนใจก็มาทำกันได้นะเดี๋ยวเราดูเครื่องนิดนึงพี่พล
ครับผม ได้ครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนิดนึงนะเพราะว่าคันนี้เขาก็จูนมาด้วยเนาะเดี๋ยวมาดูว่าสเต็ปห้องเครื่องคันนี้จะมีทำอะไรบ้างนะแล้วก็มีอีกหนึ่งคันนี่ผมเคยรีวิวไปแล้วผมชอบมากคันนั้นจะเป็นยูเฟอร์ทั้งคันเลยอ่ะอย่างเครื่องคันนี้ทำอะไรบ้างอ่ะพี่พล
เครื่องก็ ไล่ระบบอากาศหมดเลยครับตั้งแต่พวกกรองตัวนี้ก็ใช้เป็นกรองไทเคดะครับ
ครับ ครับพี่
อันนี้ก็นำเข้าตรงรุ่น
ครับผม
สำหรับ Accord G10 โดยเฉพาะครับ
อันนี้ลูกค้าเพิ่งมาล้างเลยเนาะ
อันนี้กลับมาล้างกรองใช่ลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้รถครับนี่ก็ 2 ปีวิ่งไป10,000
ครับผม ครับพี่
กว่าโล
ครับโอ้น้อยมาก
ใช่ครับ
ครับผมเนี่ยกองขาวจั๊วเลยเพื่อน
แต่ผมก็ ยังให้ลูกค้ากลับเข้ามา service เข้ามา maintenance แล้วก็ในเรื่องของการล้างกรองอากาศ
ครับผม ครับผม
ครับ
มีชุดกองทาเคดะแล้วก็จะเป็นพวกชุดท่อ
ใช่แล้วก็พวกท่อ intake ท่ออินเตอร์พวกนี้ก็จะเป็นของ
ครับผม
OMD
ครับผม
มี blow off ครับเป็นของ HKS
ครับ
แล้วก็มีอินเตอร์
ครับผม
ของ OMD
คอยทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดเนาะพี่เนาะแล้วก็
แล้วก็คอยใช่ของ MSD ฝาวาล์วแดง ค้ำโช้ค
ครับผม
ครับผมแล้วก็แบตเตอรี่ที่ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนครับวันนี้
นี่นะ อินเตอร์อะไรก็เปลี่ยนหมดเลยนะก็คือ OMD ทั้งระบบเลยนะคันนี้จูน
ใช่ครับ
E20 มาถูกไหมพี่
ใช่ครับ E20 ครับ
ประมาณกี่มาพี่พล
230ครับ
230เราสามารถเลือกมาได้ไหม
เลือกได้ครับว่าอยากได้แบบสเปคแบบรถเดิมๆเลยไม่ทำอะไรเลยและอยาก remap ก็ได้ก็อยู่ประมาณสัก210ประมาณนี้
ครับผม
ก็เริ่มต้นครับนะฮะ
อ๋อ ครับผมอย่างถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทำสเต็ปเนี่ยพี่จูนค่าใช้จ่ายแพงไหมพี่
ถ้า remap ก็อยู่ที่ 15,000 ครับขึ้น dyno
15,000พร้อมขึ้น dyno
ครับผมแต่ถ้าเกิดเก็บถนนก็อยู่ที่ 12,000 ครับ
ครับผมสำหรับใครสนใจนะได้เลยเดี๋ยวพี่พลฝากช่องทางการติดต่อร้านธัญญาโต้หน่อยพี่
ได้ครับก็ร้านทยาโต้นะครับอยู่ในศูนย์ Honda หัวลำโพงนะครับก็ รถ Accord รถ Civic นะครับส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับเราจะอยู่บนศูนย์ Honda เลย
ครับผม
นะครับ ก็มีอะไรก็นัดเข้ามาที่หน้าเพจได้เลยครับ
ครับ ครับผมไม่ใช่ทำแค่ Accord Tesla ก็ทำหน่อยพี่
ทำใช่ครับตอนนี้ก็จะมี
เนี่ย
Accord Tesla ที่จะปนกัน2รุ่น
อย่างคันนี้ก็จะเป็นรถตัวอย่างของที่ร้านเลยนะของพี่พลเลยนะ Tesla Model 3นั้นเพื่อนตัว Performance นะคันนี้ก็แต่งทั้งคันแล้วเพื่อนก็ไม่มีอะไรจะเติมแล้วนะเพื่อนอ่ะโอเคพี่พลวันนี้ผมขอบมากครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นี่นะครับทุกคนคลิปนี้พามาดู Accord G10 ตัว 1.5 Turbo นะคันนี้ก็ทำกับพี่พลไปน่าจะ2 ปีได้แล้วเพื่อนคันนี้ก็กลับเข้ามา service นะสำหรับใครที่สนใจอยากจะทำก็สามารถเข้ามาได้นะเพื่อนให้ดูห้องเครื่องเนี่ย เคยมีเพื่อนๆสอบถามผมเนาะว่าอยากจะทำสเต็ปเนี้ยเท่าไหร่ผมก็ถามไปให้แล้วนะเพื่อนเนาะเอาเป็นว่าใครที่ขับ Accord อยู่อยากจะมาทำแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้หรือทักหาผมได้เลยที่เพจ ball VCK นะเดี๋ยวจะพามาทำแล้วก็พาไปจูนแล้วก็พร้อมถ่ายคลิปให้ด้วยนะเพื่อนนะสำหรับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปถ่ายรถอะไรกดติดตามกันด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย